สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นไอดอล ของศิลปินหลายๆคนเลยนะครับในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็มีศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะที่เอาแบบอย่างพี่อุ๋งอิ๋งนะครับคือ นำตัวอย่างของพี่อุ๋งอิ๋งนี่เป็นไอดอลของตนเองเพื่อที่ตนเองนี่จะได้ ทำตามแบบอย่างนะครับเพื่อที่จะได้เดินตามความฝันของตัวเองเนาะให้ประสบความสำเร็จดังพี่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือฟ้าใสสถาพรนะครับ ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นิวเจนเนาะที่ รุ่นใหม่ๆนะครับที่หลายๆคนเลยเนาะศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ที่มารุ่นใหม่ๆหลายๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาต่างก็เอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลของตนเองนะครับ ฟ้าใสเองก็ เดินตามความฝันของตัวเองนะครับโดยมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบเนาะที่แสวงหาความสำเร็จ นะครับฟ้าใสสถาพร แล้วก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่ ประสบความสำเร็จเนาะองค์กรเขาก็มีงานมีงานมีการให้ทำมีสถานที่ให้โชว์ผลงานด้านเวทีนะครับบอสโจผู้บริหารให้โอกาสเสมอ นะครับแต่ตัวศิลปินก็ต้อง ขวนขวาย สร้างตนเองให้ประสบความสำเร็จนะครับ ใช่ว่ากรุงโรมใช่จะมีหนทางไปทางเดียวนะครับมันมีหลายทางให้เลือกไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนกับพี่อุ๋งอิ๋งเราก็สามารถ เก็บหอมรอมริบทำงานจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับเงินทองที่เราหามาได้เนี่ยเก็บหอมรอมริบนะครับ ดูตัวอย่างมานะเพชรบ้านแพงนะครับนี่ก็เป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับอายุสิบแปดปีนะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ตัวเองหามาได้นะครับจากการเป็นศิลปิน แล้วก็มีวินัยในการใช้จ่ายเงินทองรู้จักเก็บหอมรอมริบประหยัดนะครับสามารถสร้างตนเอง จนมีเงินเป็นก้อนโตแล้วก็สร้างบ้านให้พ่อแม่เป็นผลสำเร็จนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนาะก็มีเพจเกาะติดหมอลำดังนะครับก็ได้แชร์เรื่องราวของน้องแบมสาลินีเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะนิวเจนเช่นกันนะครับ รุ่นใหม่ๆที่มีความมุมานะสร้างตนเองนะครับเก็บหอมรอมริบจากการที่ทำงานเนาะ จากเงินก้อนเล็กๆจนกลายเป็นก้อนโตนะครับน้องแบมสาลินีเพชรบ้านแพงก็สามารถ ใช้หนี้นะครับใช้หนี้สินให้กับครอบครัวเป็นผลสำเร็จนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการประสบความสำเร็จของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับจากการน้ำพักน้ำแรงที่ตัวเองหามาได้นะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายเงินทองเนาะเก็บหอมรอมริบนะครับเก็บเล็กผสมน้อยจนกลายเป็นเงินก้อนโตสามารถปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้เป็นผลสำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ น้องแบมสาลินีก็ได้โพสต์เนาะ ได้หมดความทุกข์แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีความสุขแล้วเนื่องจากว่า หนี้สิน สามารถปลดนะปลดหนี้เรียบร้อยนะครับต่อนนี้ไปก็คงจะมีอนาคตที่รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะครับ เช่นเดียวกันน้องฟ้าใสนะครับ สถาพรนะครับแล้วก็ศิลปินในองค์กรทุกคนก็เดินตามฝันเดินตามหาความสำเร็จของตนเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเปรี้ยงปร้าง ดัง พี่อุ๋งอิ๋งนะครับแต่เราก็สามารถเดินตาม ทางของเราได้นะครับ เก็บเงินนะครับจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานรู้จัก รักษาเงินทองของตัวเองที่หามาได้นะครับเก็บ มีวินัยในการใช้จ่ายสะสมไปเรื่อยๆนะครับ มีตัวอย่างให้เห็นหลายหลายคนเลยในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่ประสบความสำเร็จ ฟ้าใสสถาพรก็เป็นอีกหนึ่ง ตามฝันของตนเองที่ชื่นชอบในการเป็นศิลปินหมอลำนางเอกหมอลำรุ่นใหม่นะครับก็ครั้งหนึ่งเนาะน้องฟ้าใสก็ได้ไป เที่ยวที่บ้านพี่อุ๋งอิ๋งนะครับบ้านใหม่พี่อุ๋งอิ๋งน้องฟ้าใสได้เห็นบ้านใหม่ของพี่อุ๋งอิ๋งแล้วโอ้นะครับบ้านหลังใหญ่โตมากๆนะครับ ก็ประทับใจพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ ที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว และก็ประสบความสำเร็จนะครับสิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันที่น้องฟ้าใสกำลังเจริญรอยตามนะครับเดินตามความฝันของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับแล้ววันหนึ่งจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับมีศิลปินในองค์กรหลายๆท่าน ที่เป็นตัวอย่างเนาะประสบความสำเร็จนะครับ เราไปฟังน้องฟ้าใส นะครับพูดถึงพี่อุ๋งอิ๋งนะครับตอนที่น้องฟ้าใสนี่ไปเยี่ยมเนาะไปหาพี่อุ๋งอิ๋งที่บ้านนะครับ
เห็นนี่ล่ะล่าสุด ไปงานขึ้นบ้านพี่อุ๋งอิ๋งแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออเมื่อนั้นแสดงอยู่ศรีสะเกษบ่
อยู่บุรีรัมย์น่าจะบุรีรัมย์ค่ะ
ใกล้ๆงานแล้วก็ไปเนาะ
ก็เลยไปหาเอื้อยเลย
เออ เอฟ ซี ถามได้ว่าถ้ามีโอกาสอีหล่าจะไปบ้านเอื้อยอีกบ่
อยากไปค่ะ
อืม
โอ้ยอยากไปแรง
อืมบ่แล้วก็เขินเออ
เขินป๊าดบ้านเราบักใหญ่พ่อพ่ออยากได้บ่
เออ
หล้าก็อยากได้อยู่
เออ ดีใจนำเอื้อยเพิ่นบ่
แม่นค่ะดีใจนำเอื้อยเด้อจ้าเดี๋ยวหล้าสิ
อืม
พยายาม
ตามรอยเอื้อยตั่วบัดนี้
แล้วเอาจักครึ่งหลังก็ได้
อืม
หลังใหญ่โพดแล้วย้านบ่มีเงิน
อืม เอา
อะ
ถือว่าคำว่าของหล้าฟ้าใสว่าคำว่าพยายามเนี่ยคือเห็นพี่เป็นต้นแบบ
แม่นค่ะ ตั้งแต่มื้อแรกหนูมาจั่งใดก็คือ หนูมาญ้อนเอื้อยจั่งใดก็ซุมื้อก็ญ้อนเอื้อยจั่งซั้นค่ะ
อืม
แม่นเดินตามรอยเอื้อยค่ะ
อืม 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 นี่นะครับ ก็คือพอดีเห็นเพิ่นมานะครับเพิ่งมาฮอดแรกๆก็มื้อนี้มาฮอดงานแล้วฟ้าใสกับ
ฮอดแล้วจ้า
พี่ป๋อมแปมเนาะเดี๋ยวจักหน่อยอีหล่าสิได้ไปพักผ่อนเอาทางเอมีหยังสิถามอีหล่าบ่อืม
ยายป๋อมแป๋ม
เพราะว่า
<laughs> พ่อ
อันนี้นะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ากันเนาะอีหล่านะเฮาเฮาเฮาบางเทื่อก็ถ่ายทอดให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เบิ่งนำมันไม่ได้เชิงว่าเฮาสิสัมภาษณ์กันเป็นวิชาการจริงจังเนาะถามข่าวคราวเอ้ย
แม่นค่ะก็เว้า ถามข่าวปกติค่ะ
เอฟซีถามข่าวศิลปินศิลปินก็ฝากข่าวคราวหาเอาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซีนำ
พอแล้วบ่ค่ะ?